เอา <laughs> พอยัง ยังค่ะสิลูก อ๋อพี่อาจอ๋อพี่อาจยืนให้น้องกระโดด ออมคะ
เห็นเด็กๆกระโดดแล้วเป็นไงคะ หืม สนุกกันมาก นี่นะคะ คุณพ่อเอ็มได้สั่งแทรมโพลีนมาให้พี่อาจนะคะ รางวัลเด็กดีเรียนเก่งนะคะ ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ พี่อาจ พ่อก็เลยต่อแทรมโพลีนในบ้านให้นะคะ ที่เห็นก็จะมีพี่พนักงานที่ปั๊มมาช่วยต่อด้วยนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์มันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เด็กๆก็ใจร้อนแบบว่าอยากจะเล่นตอนนี้ดูนะคะ พ่อเอ็มก็ใช้เวลาต่อประมาณสักครึ่งวันนะคะ ก็เสร็จแล้ว
小可爱，我是无敌的无敌的小可爱，就是很乖乖。
เอาเอาเอาออมลุกเร็ว ออมลุกลุย อืมเอาเอาถึงห้าสิบหรือยัง อาจไม่เป็นไรนิดเดียวลูก อ่ะน้องออมลุกอ่ะเร็ว โอ้ใครจะสูงที่สุดแล้วนะคะ สูงเท่ากันเลย โอ้เอาเอาอืมอืมโอ้โอ้เอานอนหลับเนี่ย พอยัง
นี่นะคะคือรางวัลของเด็กดีที่คุณย่าซื้อให้นะคะ คุณพ่อประกอบให้แล้วก็เล่นกันไม่หยุดเลยค่ะ เล่นเกือบทุกวันเลยค่ะ นะคะ คุณแม่ก็ดีใจที่ลูกๆสนุก
บาย
ฝากติดตามชมคลิปอื่นๆด้วยนะคะ